ดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำให้รู้กับตัวสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ Heli Power Pallet เอ ซี สามสิบ โมเดลตัวนี้จะเป็นรถยกพาเลทไฟฟ้าและมีโมเดลที่อยู่ในรุ่น สองจุดห้า ตันถึง สาม ตันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ stand ให้คนยืนนะครับ มีการนำเข้า หากไม่ใช้ stand เนี่ยเราสามารถพับเก็บได้นะครับผม นี่เราจะมาลองดูนะครับ การเริ่มต้นการใช้งาน เริ่มต้นจาก step ที่ หนึ่ง การเสียบกุญแจเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นดึงสวิตช์ safety เพื่อให้ไฟจ่าย บิดกุญแจรอจนมอนิเตอร์แสดงสถานะออกมานะครับ แฮนด์บิดลง สี่สิบห้า องศา เพื่อสามารถใช้งานได้ รุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะใช้ stand เราสามารถใช้งานได้เลย หากเราต้องการยืนหรือใช้ stand พับ stand ลง ปรับเอาตัวที่เป็นตัวกันตกขึ้นขึ้นมานะครับ เอียงแฮนด์ สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อให้รถรู้ว่าพร้อมที่จะใช้งาน ความเร็วช้าเร็วเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ตัวสวิตช์ volume ที่ตัวแฮนด์บังคับนะครับ ในรุ่นนี้จะมีแตรเสียงเพื่อเตือนป้องกันนะครับ การยกขึ้นลงกดที่ตัวแฮนด์เลยนะครับ รถตัวนี้นะครับสามารถปล่อยต่ำลงสุดได้ที่ แปด เซนติเมตร ยกสูงสุดได้ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับ เพียงพอต่อการรับพาเลทได้ทุกรูปแบบนะครับ เมื่อเวลาปล่อยลงสุดหรือขึ้นสุดเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกิน สี่ วินาทีนะครับ เราลองมาดูเหตุการณ์จำลองการใช้งานดูนะครับ เริ่มจากการที่ขับรถไปเพื่อเสียบยกพาเลทขึ้นมานะครับ รถคันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ที่ สองจุดห้า และ สาม ตันนะครับ พวงมาลัยเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทำให้การขับขี่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ในระหว่างที่ใช้งานจริง หากสินค้ามีน้ำหนักมากถึง สองจุดห้า หรือ สาม ตัน user ก็ยังคงสามารถใช้งานได้อย่างสบายเบามือครับ ไม่ต้องออกแรงนะครับ เหมือนรุ่นอื่นนะครับ วงเลี้ยวของรถรุ่นนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ และความคล่องตัวค่อนข้างสูง speed นะครับ ความสามารถในการวิ่ง คันนี้ถูกจำกัดอยู่ที่ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มความเร็วของเราได้นะครับ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะครับ รถรุ่นนี้ออกแบบมาให้ใช้กับพื้นที่ค่อนข้างเรียบนะครับ หากเป็นพื้นขรุขระทางเราไม่แนะนำนะครับ จะมีผลต่อเรื่องล้อนะครับ การเดินหน้าและถอยหลังเป็นไปได้อย่าง smooth นะครับ ผู้ใช้สามารถควบคุมความเร็วได้ด้วยที่มือสัมผัสนะครับ รถรุ่นนี้มียอดขายมากกว่า แปดสิบ คันต่อปีนะครับ สนใจมาทดลองได้นะครับ ขอบคุณครับ